สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิ้นจะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำนะคะ แบรนด์ต่อปากค่ะ ของเขาจะออกมาเป็นแพคเกจจิ้งใหม่นะคะ จะเป็นเส้นเล็กอบแห้งค่ะนี่เลย เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ ต้มมาเรียบร้อยทำง่ายมาก ใส่ผักไปจุกๆเลยค่ะ เส้นนี่คือแบบชอบเส้นของเขา เส้นของแบรนด์เนี้ยคือ เหนียวหนุบหนับชอบมาก นี่เลยค่ะ กระเทียมเจียว ชอบพริกผงเขามากเป็นแบบสีเข้มๆแบบนี้ค่ะ หอมมาก ส่วนใหญ่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปมิ้นจะกินของแบรนด์ต่อปากนะ คือเส้นเขาแบบดีอะเหนียวนุ่มแล้วก็น้ำเขาเข้มข้นมาก ชอบมากค่ะทุกคน อันนี้ต้นหอมผักชี เพิ่มความหอมค่ะ มีผักบุ้งด้วยนะ เพิ่มเติม <laughs> เผื่อไม่พอ กากหมูติดบ้านอยู่ ใส่ไป วันนี้มี มินเอาไปแบบจี่ไฟมานะคะ น่ากินมากทุกคน มีถั่วงอกด้วยนี่ เพิ่มเติมได้เลย ทุกคนดูเส้นเขา อันนี้มินไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเติมนะคะ เอารสชาติที่แบบ เขาให้มาเลยค่ะ แบบสำเร็จรูปเลยอะ อันนี้2ห่อนะคะ อยากเยอะ จริงๆมินกินห่อเดียวแหละแบบมินจะมาถ่ายคลิปมินอยากให้ทุกคนเห็นว่า อยากให้ทุกคนเห็นแบบรังอะ จะกินหมดไหมเนี่ยมินว่ามินกินไม่หมดหรอก เยอะจัด จะบอกว่าเส้นอะปกติอะมินจะต้มแค่ประมาณ มินจะนับ1ถึง10อันนี้มินนับ1ถึง30ค่ะมันก็เลยอันนี้ไป ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำแบรนด์ต่อปากค่ะ ครบรสเลย ไม่ได้กินรอบแรกนะคะ กินมาหลายรอบแล้ว ซื้อมา3ห่อ100เส้นอร่อย หอมมากกินกับพริก ดูน้ำเขาเข้มข้นมาก ของเขาจะมีแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำนะคะ มินชอบกินทั้งสองแบบเลย พริก แล้วก็แบรนด์ของเขานะคะเขาย้ำมาเลยว่า คือ ส่วนผสมที่ได้มาเนี่ยคือเราต้องก่อนที่เราจะเอาไปต้มอ่ะคือเราต้องมาโคนให้มันเข้ากันก่อนนะคะไม่งั้นมันจะเป็นก้อนค่ะ โอ้ยเผ็ด พริกเขาเผ็ดดีมาก ใครกลัวเผ็ดนะคะใส่ครึ่งห่อพอ เผ็ดแบบอร่อยอ่ะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อน เป็นคนที่กินก๋วยเตี๋ยวได้ เปื้อนตลอด โอ้อร่อย ใครอยากกินนะคะ TikTok Shopee มีค่ะ 3 ห่อ 100เป็นก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปที่ดูเข้มข้นมากไม่เหมือนแบบ มันเข้มข้นอ่ะดูดิ เข้มข้นแบบ เหมือนเราไปกินที่ร้านจริงๆอ่ะ มิ้นคงจะอิ่มไป2 วันอะ อร่อยมากชอบมาก หน้าซองเขาเขียนว่าต้มเส้น 4-5 นาที ถ้าต้มแบบนั้นอะมินว่าน่าจะเละค่ะ น่าจะเละเลย ก็คือ นับ1 ถึง 10อะเหนียวนุ่มหนุบหนับเลยค่ะ เนี่ยเขาบอกว่าใส่เส้นเล็กลงไปต้ม 3-4 นาที ไม่ได้นะคะ นับ1ถึง10กำลังเหนียวนุ่มอร่อยเลยค่ะ แต่ถ้า 3-4 นาทีมินว่าเส้นขาดหมดค่ะ มินเคยลองละ อันนี้ขนาดแค่30วินะ เขาเขียนว่านาทีหรือวินาที นาทีไม่ได้ไม่ได้ ต้องแค่30วินาที อร่อยมากทุกคน กินไปดูดิ กินไปเหงื่อแตกไปอ่ะ โอเค ใครอยากกินนะคะ นี่เลย แนะนำเลยค่ะ แบรนด์ต่อปากนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำนะคะ เป็นเส้นเล็กอบแห้งค่ะ สูตรเข้มข้น ไปจัดกันนะคะ ใน TikTok หรือว่าใน Shopee ก็ได้ค่ะ ไปจัดกันค่ะ